พิธิวัฒน์ให้ธีรศิลป์ทามชิ่งมีทางวัฒนากรถึงเส้นหลังวัฒนากรเปิดมาก็ยังติดครับ เสาสอง สันติภาพสันติภาพไหลออกมาจักรพันธ์ แต่งมาเปิดเข้าไปหม่งชงมาขวาครับ บอลถึงเฟรดดี้อัดเลยเอ้าไล่มาครับหนึ่งต่อสองครับโอ้โหลูกนี้เข้าซ้ายพอดีครับ
โอ้โหนี่ก็ยิงได้ คมกริบเหมือนกันนะครับ เฟรดดี้ อัลวาเรสครับประตูที่สามของเขาในฤดูกาลนี้แล้วก็สำคัญมากๆครับประตูนี้ ที่ บี จี ไล่ขึ้นมาครับโอ้โหนวดอยู่พักใหญ่ๆเหมือนกันครับซ้ายทีขวาที บอลที่เคลียร์มาแล้วก็มาเข้าทางเฟรดดี้ซัดด้วยซ้ายไม่เหลือเลย เนี่ยครับ เปิดมา มงชงได้ครับจับ มีบดินทร์ที่จริงๆก็พยายามจะเข้ามาแล้วนะครับ ต้องดูมุมตรงนี้ว่า จับแล้วเข้าโอ้โหเข้าห่างครับเสร็จสิครับแบบนี้ โอ้ยิงยัดเข้าไป แบบนี้นี่หมดสิทธิ์ที่จะเซฟแล้วเหมือนกันครับสมพรยศ โอ้ยิงดีมากๆนะครับเฟรดดี้ เอาครับ